อันนี้คือท่า freeze ครับ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bboy The Series EP ที่ 1 นะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดู EP 0.1 และ 0.2 นะครับ ให้เข้าไปดูก่อนนะครับผมได้สอนวอร์มแล้วก็วิธีการเตรียมตัวก่อนที่เราจะมาเต้น B-boy เนี่ยทั้งหมดแล้วนะครับ กดที่ลิงก์รูปตัว i ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าใครที่ดูเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มกันได้เลยครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนท่าที่มีชื่อว่า Freeze นะครับผม ซึ่งมันเป็นท่า basic แล้วก็ท่าพื้นฐานของ everything ที่เกี่ยวกับ B-boy นะครับ ใครที่ทำท่านี้ไม่ได้ ก็พูดตามตรงว่าจะไปหัดท่าอื่นได้ยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะได้เยอะได้หมดเลย <laughs> ได้แขนได้ข้อมือมันได้หมดอะโดยเฉพาะหน้าท้องนะครับ หน้าท้องเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะว่า freeze เนี่ยเขาเริ่มกันยังไง แล้วก็ฝึกกันยังไงนะครับอ่ะมาเดี๋ยวทำให้ดูก่อนเนาะ อันนี้คือท่า freeze ครับ จริงๆอ่ะมันไม่ได้สลับขาอย่างนั้นหรอก แต่ว่าถ้าจะทำก็ได้ แต่หลักๆเนี่ยธรรมดาก็คือทำแบบนี้ โอเค มาดูวิธีการทำกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตถกขากางเกงขึ้นนะครับ จะได้รู้ว่าขาข้างไหนซ้าย ขาข้างไหนขวาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะถอดเสื้อนะครับ ไม่ได้อยากจะโชว์กล้ามหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ แค่อยากให้รู้ว่าแขนหรือว่าศอกของเราเนี่ยไปวางตรงจุดไหนของร่างกายนะฮะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีกล้ามให้ดูหรอกไม่ต้องห่วง โอเค เริ่มแรกนะครับ กล้องซูมเข้ามา ถ้าใครที่ freeze ซ้ายนะครับ freeze ซ้ายก็คือใช้มือซ้ายเนี่ยในการค้ำท้องแบบนี้นะครับ ให้ใช้ตรงศอกตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ไม่ใช่ตรงแหลมๆนี่นะฮะ เอาไว้แทงตรงนี้นะครับ ตรงกล้ามตรงนี้นะครับ แทงเข้าตรงซี่โครงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลย ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ประมาณตรงแถวๆนี้ เห็นไหม ผมวงให้ดูเลยเนี่ย ถ้าหันหน้ามาตรงๆก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงด้านข้างนะครับ ไว้อย่างนี้ เห็นไหม นี่ครับ วางไว้แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วย ส่วนใครที่ทำขวาก็เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิม <laughs> เป๊ะเลย ก็คือใช้จุดเดิมนะครับ วางไว้ตรงซี่โครงด้านขวา อย่างนี้ ถ้าทำได้ทั้งสองข้างก็จะเป็นอะไรที่ดีมากครับ เพราะว่าด้วยความที่ถ้าเราทำได้สองข้าง มันจะหัดได้หลายท่าขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าทำได้แค่ข้างเดียวก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้น แต่ก็บางท่านะครับ บางท่าก็อาจจะหัดไม่ได้นะครับ มันก็ยังไงเดี๋ยวสุดท้ายถ้าจะหัดมันก็ต้องกลับมาฝึกอยู่ดีนะฮะ อย่างเช่นท่า total ท่าพวกนี้เนี่ยก็ต้องใช้ฟีตสองข้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเนี่ย ค้ำเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ดูนะ นั่งชันเข่าอย่างนี้แหละ เสร็จแล้วก็ใช้มือวางที่ หน้าท้องไว้ก่อนเลย แล้วก็นอนลงนะครับ เหมือนวิดพื้นท่าเตรียมก็ได้ เหยียดขาไปข้างหนึ่งขาขวานะครับ ใครฟิตซ้ายเหยียดขาขวา ใครฟิตขวาเหยียดขาซ้าย จำไว้ดี ก็เอามือข้างหนึ่งวางไว้ตรงหน้าอกนะครับปึ๊บ ศอกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วอีกมืออีกข้างหนึ่งนะฮะ วางไว้ด้านหน้าเรานิดนึงนะครับ เหลื่อมจากเส้นตรงนี้นะครับ ไปนิดนึงนะครับ ให้กว้างประมาณนี้ แล้วก็นอนลง แล้วก็เหยียดขาซ้ายไป เสร็จแล้วให้เอาหัว สันหัวนะครับ เอาสันหัว ไม่นอนอย่างนี้นะฮะ เกร็งคอไว้นะครับ แล้วใช้สันหัว ยกขาซ้ายขึ้นนะครับ ตามด้วยขาขวา ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คือขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงนะ นอนลงไปอย่างนี้ ยกขาซ้ายขึ้น ตามด้วยขาขวา พอเราทำแบบนี้ได้แล้วนะครับ ค่อยๆพยายามเกร็งนะครับ เติบอย่างนี้ใช่ไหม งอเข่าขึ้น เกร็ง ให้ได้นานประมาณ1-2 นาทีนะฮะ แต่จริงๆไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้ ขอแค่ประมาณ30 วิก่อนช่วงแรกๆนะครับ ถ้าทำได้ถึงขั้นนั้น เดี๋ยวมันจะค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นนะครับ เวลามันจะค่อยๆแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆปึ๊บ แล้วก็เหยียดขาข้างนึง พอเราทำแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ ก็ถ้าอยากให้มันเบาขึ้นนะครับ ให้เราเกร็งด้านหลัง กล้ามเนื้อหลังตรงนี้ครับ เกร็งแล้วก็ยึดขึ้นมานะครับ ให้มันเยอะๆหน่อย เวลาเราแทงศอกเข้าไปใช่ไหมครับ เราจะแทงเหมือนกับแบบมันแทงเข้าเนื้อท้องเลยใช่ไหม ถ้าเราเกร็งหลังเยอะๆนะครับ มันจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อในส่วนนี้แทน ดูนะ ไหม เดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ช่วงแรกๆถ้าเกิดว่าเรายกไม่ขึ้นหัววางพื้นก็ไม่ได้ ผมมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ หัวไม่ต้องติดพื้น แต่พยายามยกตัวให้ขึ้น และใช้แค่2มือก็พอนะครับ ประมาณนี้ ให้เราเนี่ย วางมือเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างเลย แต่แทงเข้าไปตรง กลางหน้าท้องนิดนึงนะครับ แล้วลอยหัวอย่างนี้นะครับ ลอยหัวอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ เหมือนวิดพื้นนะครับ กางขาออกนะครับ แล้วก็วางแขน เสร็จแล้วก็งอเข่า ยกตัวขึ้น ค้างไว้นะครับนานที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้นะตอนนั้นนะครับยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับพอเราแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยเราจะสามารถทำท่ายากๆได้นะครับก็โดยรวมประมาณนี้ครับสำหรับท่า freeze นะครับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนเนาะลองคอมเมนต์มาบอกได้นะเพราะว่าท่านี้มันไม่ได้ยากแต่สิ่งที่ยากก็คือคนเรามันไม่ได้แข็งแกร่งมาตั้งแต่เกิดนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญสุดคือการเตรียมตัวนะครับฟังไว้ให้ดีนะการเตรียมตัวนะครับอะไรก็ตามแต่นะครับที่เป็นพื้นฐานอยากให้ลองไปฝึกกันก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำอะไรที่มันยากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรก็ตามแต่ที่ผมสอนไปก่อนหน้านี้นะครับใน episode 0นะครับ part 1 part 2ก็ลองทำให้หมดนะครับภายในเตรียมตัวเนี่ยใช้เวลายิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับประมาณ1เดือนก็ได้นะครับหรือว่าสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็ได้นะครับแล้วก็ฝึกไอ้ท่า freeze อะไรพวกนี้เนี่ยควบคู่ไปด้วยนะครับมันจะเป็นผลดีกว่าเนาะโดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับผมมีคำถามอะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมเจอกันที่ต่อไปครับบ๊ายบาย จบแล้ว
Yeah. Yeah. What? Yeah. Yeah, yeah, yeah.